สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับจะมาทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับ วันนี้ก็จะมีเปลือกไข่นะครับ ที่ตากแดดไว้แล้วนะครับ ผมได้ตากแดดไว้แล้วก็จะมาทำปุ๋ยแคลเซียมเนาะ ให้กับพืชผักครับ เราทำไว้ใช้นะครับ เป็น ปุ๋ยที่ เป็นปุ๋ยฟรีนะครับ ที่บ้านทำขนมก็จะเก็บเปลือกไข่ไปตากแดดไว้นะครับ ตากให้แห้งนะครับ เพราะว่าไข่มันจะมีไข่ขาวที่หลงเหลือที่ มันอาจจะติดมากับเปลือกไข่ที่ยังไม่แห้งเราก็นำไปตากเนาะ หลังจากที่เราตากเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอามา บดขยี้นะครับ บดขยี้นะครับ ท่านผู้ชมมีถุง ก็ใส่ถุงนะครับ บดขยี้เขาแล้วทำให้เขาละเอียดนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะใช้ครกนะครับ จะใช้จะใช้ครกของคุณภรรยาเนาะ นี่ครับ ขยับมาทางนี้นิดนึง แล้วก็จะ บี้ก่อนนะครับ ให้บี้ให้เขาแตกก่อน เราจะได้ธาตุแคลเซียมนะครับ ในเปลือกไข่เนาะ หรือว่าจะไปโรย ไปโรยแบบ กันพวกหอยพวกอะไรได้อีกนะครับ เปลือกไข่ ทางเดินของพวกหอยทากพวกอะไรเนี่ยครับ เวลาหอย เข้ามานะครับเขาก็จะโดน คมของเปลือกไข่นะครับ ก็จะเจ็บแล้วก็จะไม่กล้านะ แต่วันนี้ผมก็จะทำ ไปด้วย โรยไปด้วย จะทำให้คะน้านะครับ คะน้าที่ปลูกเนาะ อะไรที่มัน มีประโยชน์ สามารถมาทำแล้ว ได้ประโยชน์นะครับ ของเหลือใช้ จากนั้นผมก็จะตำแบบรัวๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผมตำไม่ละเอียดมากครับ แต่ว่าจะให้ละเอียดก็ต้องตำนานกว่านี้เลยนะครับ ตำให้เขาละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือผมก็จะตำให้เสร็จทีเดียวเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ ก็จะนี่ครับ แล้วก็เทใส่นี่ไปเลย ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็จะใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับ ใส่ส่วนผสมไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นผงชูรสนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใส่ไปสักครึ่งช้อนก็ได้นะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ท่านผู้ชมจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผงชูรสเขาก็จะเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตเนาะ นี่ครับ ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็ใส่เกลือเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ นิดนึงครับ อันนี้ก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเพิ่มรสชาตินะครับ ก็เหมือนมะพร้าวนะครับ เวลาปลูกมะพร้าวเขาก็จะใส่เกลือไปขุด ขุดหลุมที่จะฝังให้ห่างจากต้นมะพร้าวประมาณเมตรหรือสองเมตรนี่แหละครับ ก็จะเพิ่มความหวานนะครับ ให้รสชาติที่ดี อันนี้ก็ผมก็เพิ่มให้เลยนะครับ ก็เราก็จะทำให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็จะนำไปโรยนะครับ ส่วนที่เหลือ ผมก็จะกลับมาตำให้หมด แต่ตอนนี้เอาไปใส่ก่อนนะครับ เอาไปใส่ต้นคะน้าของเราเลยเนาะ ก็อยู่ไม่ไกลครับ ก็อยู่ด้านด้านหน้านี่แหละครับ ผมพรวนดินไว้เมื่อเช้า นี่ครับ อันนี้ผมพรวนดินไว้แล้วนะ ผมก็จะโรยเลยครับ โรยให้เขาเลย เพราะว่า พรวนไว้แล้ว สามารถป้องกัน พวกหอยได้ด้วยนะครับ หอยที่เขาจะ เดินเข้ามากินผักเราอะไรประมาณนี้ หลังจากที่โรยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็โรยไว้นะครับ โรยตามเง่าเขานะครับ บริเวณที่เราพรวนดินไว้นะครับ เขือผมก็ใส่เนาะ วันนี้ผมจะโรยคะน้านะครับ ทำโรยให้คะน้าก่อนนะครับ ที่ผมพรวนดินไว้เนาะ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ก็จะ ใช้ น้ำหมักนะครับ หรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆที่เรารดน้ำอยู่ทุกวันนะครับ ช่วยให้เขาย่อยสลายนะครับ ช่วยเขาให้ย่อยสลาย แคลเซียมนะครับ ได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวจุลินทรีย์ก็จะทำงานของเขาหรือว่าเราก็จะรดน้ำธรรมดาก็ได้ แต่ในเมื่อเรารดน้ำนะครับ ที่ผมรดอยู่ทุกวันผมก็ ใช้น้ำปุ๋ยมั่งใช้ น้ำปุ๋ยคอกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักจาวปวกนะครับ ก็รดราดนะครับ เขาก็จะทำการ ย่อยสลายนะครับ วันนี้น้ำที่ผมจะใช้รดนะครับ นะครับ เป็นจุลินทรีย์น้ำจาวปวกนะครับ ผมเพิ่งให้อาหารเขาไปเมื่อ สองสามวันที่แล้วนะครับ เขาก็จะเป็นใยฝ้านะครับ เลี้ยงด้วย ข้าวสุกนะครับ ให้เป็นหนึ่งแก้ว อันนี้ก็จะเป็น นะครับน้ำหมักขี้วัวนะครับ พอดี ผมเอาน้ำซาวข้าวนะครับ เทใส่ด้วยมันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่าน้ำซาวข้าวมันเยอะ ก็เลยเทใส่ตรงนี้ไปเลย ใส่ไปสัก ครึ่งหนึ่งครับ ใส่ไปเต็มเลยดีกว่าเนาะ จากนั้นก็จะนำ ไปรดนะครับ อ้าวลืม ใส่ใส่นี้ไปด้วยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ไปนิดหนึ่ง ใช้ไม้กวนให้เข้ากันก่อนครับ ท่านผู้ชมถ้ามีเปลือกไข่ ก็สามารถ นำมาใช้นะครับ นำมาตากแดดและนำมาทำปุ๋ย แคลเซียมได้เลยนะครับ ก็จะลดลาดนะครับ ผักเราก็จะงามแล้วก็แข็งแรง แล้วก็ป้องกัน หอยได้ด้วยนะครับ พวกหอยทากนะครับ ที่เขาจะมารบกวนผักของเรานะครับกินผักของเรา เราต้องป้องกันไว้ก่อน แล้วก็เพิ่มธาตุอาหาร ให้เขานะครับผักเราก็จะงาม หลังจากที่รดน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจุลินทรีย์เขาก็จะทำงานนะครับย่อยสลายเปลือกไข่นะครับพืชก็จะได้รับสารอาหาร ทำให้ ต้นพืชของเรานะครับ แข็งแรงและเจริญเติบโตนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่อีกประมาณสองสัปดาห์นะครับ ทุกสิบห้าวันนะครับก็ได้นะครับมาใส่ให้เขาอีกนะครับ ทำอย่างนี้เป็นประจำนะครับ ผักเราก็จะได้งามนะครับแข็งแรงนะครับ ท่านผู้ชม ที่มีเปลือกไข่อยู่แล้วนะครับก็ลอง นำมาทำนะครับ เราจะ ได้ปุ๋ยแคลเซียมที่ดีเลยนะครับ จากของเหลือใช้นะครับ คลิปนี้น้องเกมก็นำมาฝากท่านผู้ชม ลองทำใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะครับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ